ครับกลับมาอีกครั้งพบกับ Tien-Review เช่นเคยนะฮะสำหรับรอบนี้นะฮะก็หลังจากติดตั้ง driver นะฮะโปรแกรม LG Split หน้าจอไปแล้วนะครับ จากนั้นนะฮะเพื่อเราเปิดเครื่องของเราขึ้นมาแล้วนะครับ หลังติดตั้งและ restart นะฮะมาที่ Start นะฮะ จากนั้นก็เลือกนี่เลยครับ Screen Split นะฮะ เลือกขึ้นมาปุ๊บก็จะขึ้น Default ก่อนเป็น2อันนะฮะเราก็ มาที่นี่นะครับ ก็นี่เลยครับ มีโปรแกรมอยู่ก็คลิกเลือกขึ้นมา ก็จะมีให้เลือกการแบ่งหน้าจอนะครับ ว่าจะให้เลือกแบบไหนนะฮะอันนี้ก็ default screen เป็น balance นะฮะ เป็นอยู่ที่เลือกที่หน้าจอ 2 จอในลักษณะแนวตั้งนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้ก็เดี๋ยวผมจะเปิดเจ้า ลองดูก่อนนะฮะ ก็ช่วงนี้ก็ติดเกมนี้อยู่นะฮะ ดูนะครับ นี่ฮะมันแบ่ง 2 หน้าจอด้วยกันแล้วนะฮะ รอสักครู่นะฮะ ก็ปล่อยมันโหลดไปก่อนนะฮะ อีกฝั่งหนึ่งเช่นกันนะฮะ เราก็เปิดอีกหน้าจอหนึ่งได้นะครับ นี่ เป็นลักษณะ split 2หน้าจอนะครับ จากนั้นนะฮะ เราก็นี่เลยครับ อยากจะ ที่จะแบ่งหน้าจอเป็นแนวตั้งแล้วถ้าแบ่งเป็นแนวนอนนะครับ ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ ก็จะจัดสรรหน้าจอให้อัตโนมัติเลยนะครับ สำหรับใครที่ชอบทำอะไรหลาย ๆ อย่างพร้อมๆกันนะครับ ก็เลือกได้หลายแบบเลยนะ นี่เดี๋ยวจะเลือกแบบ4จอเอาเกมผมเล่นได้นะครับ เล่นเกมแบบหนึ่งนะฮะ นี่นะครับ หน้าจอนี้ก็ทำงานของเขาไปนะครับ จากนั้นนะฮะ เดี๋ยวผมปล่อยเจ้าหนอนวิ่งไปก่อน ก็สามารถที่จะเปิด YouTube นะฮะ ขยายหน้าจอดูครับ นี่ฮะ จะเป็น full screen นะครับ เมื่อขยายเข้าไปก็จะเหมือนเดิม นั่นหน้าจอที่ 4 มาแล้วครับ อันนี้ก็เป็นการ test นะฮะ LG Monitor ของผมนะฮะ ก็สามารถที่จะทำงานไปด้วย เล่นเกมไปด้วย ฟังเพลงไปด้วยที่หน้าจอสกรีนเดียวเลยนะครับ อันนี้ นี่ผมก็กลับมาที่หน้าจอเกมของผมอยู่นะฮะ เนี่ยครับ สามารถเล่นเกมได้ด้วย ฟังเพลงได้ด้วย พิมพ์งานไปด้วยก็ได้นะครับ หรือว่าจะ Search Engine ไปด้วยก็ได้นะครับ อันนี้ นะ นี่ครับ สามารถทำงานพร้อมกันได้นะครับ อันนี้ ทิ้งหน้าจอไว้ก่อนก็กลับมอนิเตอร์นะครับ กลับมาที่หน้าสกรีนทางซ้ายอันนี้แล้วนะครับ search ได้นะครับอันนี้ ก็ copy งานข้ามมานี่ได้เลยนะฮะ นี่ LG Monitor นะครับ นี่นะฮะ ก็ เกมผมแพ้ไปซะแล้วนะครับนี่ สามารถใช้งาน4หน้าจอได้นะฮะตอนนี้ ก็ปิดหน้าจอเลือกได้ตามที่ต้องการเลยนะหรือว่าจะปิดไปนะครับ adjust นะครับจัดสรรเรื่องก็จะไปเรียกในส่วนของ setting ของเครื่องนะครับ อันนี้ display ต่างๆเอาแล้วไม่ได้ปรับอะไรก็ไม่ต้องไปแก้ไขอะไรนะครับ อันนี้แล้วก็ adjust solution นะครับ ก็ สามารถที่จะกำหนดจอหลักนะครับ อันนี้ผม extend มาจากเครื่องโน้ตบุ๊กนะครับ แล้วก็จอใหญ่ LG จะสลับมานี่นึงก็ นี่นะครับ display หลักของเครื่องนะ อันนี้คือจอ LG ที่เอามาต่อนะครับ แล้วก็ไซส์ที่เขา recommend มาเราก็สามารถที่จะปรับได้นะครับ รูปแบบนะครับ แนวตั้งหรือว่าแนวนอนของจอนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมเลือกให้จอเนี่ยเป็นลักษณะการ extend อยู่นะครับ เรียบร้อยครับ สวยงามเลยทีเดียว โอเคนะครับสำหรับ การติดตั้ง driver นะครับ ของเจ้า เนี่ย LG Screen Split นะครับ สามารถใช้งานได้ง่ายเลยครับเรียกว่าลง driver เสร็จปุ๊บ restart เครื่องเปิดมา แล้วก็มาที่เมนู Start นะครับ แล้วก็เลือกโปรแกรมอันนี้ขึ้นมา ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้ ก็เดี๋ยวจะลาไปนะฮะด้วยการ เล่นเกมแล้วกันนะฮะวันนี้มี ของแถมนะครับ ด้วยการเล่นเกมแล้วก็เปิดเพลงฟังไปด้วยนะฮะอาจจะเป็น ความชอบส่วนตัวนะครับ อันนี้ เดี๋ยวลองดูนะครับ ว่าเล่นเกมไปด้วยฟังเพลงไปด้วยหน้าจอนี้จะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยว ลองดู โอเครู้สึกว่าเบราว์เซอร์ของทาง จะไม่ค่อย รวดเร็วเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ทำแบบนี้นะฮะ
แม้ว่าจะเสียใจ ฉันคงต้องเข้าใจ มีอะไรในโลกใบนี้ที่ไม่เปลี่ยนแปลง ใจเธอก็เหมือนกัน
อ้าวแพ้ซะแล้วนะฮะผม
แม้อาจเคยม
โอีเคครับก็ขอสิ้นสุดการรีวิวนะการ
ฉัน ที่สุดจนกลายเป็นเข้าใจ
ติดตั้งโปรแกรม split ของหน้าจอนะครับผม
เมื่อยกหัวใจเขา
สวัสดีครับ